สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมเช่นเดิมกับเซฟไก่ครับผมวันนี้ผมไก่ไก่ไม่ได้ชั้นเรื่อง Danganronpa 3 Mirai-hen ตอนที่ 9 ครับผมก็ใกล้จะจบไปแล้วครับสำหรับในอนิเมะในซีซั่นนี้ทั้งหมดโดยเฉพาะ Re:Zero ครับเมื่อไหร่มันจะจบดีนะครับผมมันเลย2ตอนนะครับผมมา มิไรเฮนนะครับผมวันนี้ผมถ่ายในวันที่วันเสาร์พร้อมกับไซสโบเฮนนะผมเพราะฉะนั้นผมจะลงวันเสาร์ทั้งหมดนะครับรีบทำเพราะว่าอาทิตย์หน้าผมจะได้ทำต่อในตอนต่อไปเลยอามามาโอเลนนี่ครับ นะ มีเรื่องไหนบ้างที่กำลังจะจบ Re:Zero อะมามาโอเลนนะผมตามที่เราพูดกันมาเมื่อกี้นะ Danganronpa นะจบประมาณ ตอนลูกเสือ <laughs> นะครับผมก็นะเพื่อเสียเวลาดูกันเลยครับผมมา มิไรเฮนครับอนาคตนะมานะครับใครแปลใหม่ฮะไปหาสดๆเลยฮะ ไซโคยูคูแฟนซับฮะ โซยูเซอร์ซับนะ ZOUT นะผม ผมเองอะนะโมโนคุมะไงล่ะเพื่อไม่พูดเกิมเกลือไป เลยจะไม่ช่วยเติมความจำกันสักนิดน่ะนะ อย่างที่ว่าไปครั้งนี้เป็นการ rerun น่ะ rerun เหรอไม่ใช่หรอกก็โหจ้ะ <laughs> ก็แค่สรุปเรื่องราวสั้นๆเท่านั้นเองนะมันหาจริงว่าหลังจากได้ปกป้องโพเซเซ่ความสิ้นหวังนายกิกุงถูกเรียกตัวมาเพื่อสอบสวน โทษขอโทษ หัวหน้าสาขารัฐฐานอนาคตก็มาเข้าร่วมกันหมดเลย แต่เกมการฆ่ากันแล้วได้เริ่มต้นขึ้น แล้วหัวหน้าสาขาพากันตายแล้วคนรักของเราพี่หมอเราไอสัตว์ ก็คงต้องไปเสียค่างานศพแล้วผมระหว่างนั้นโนโคกาตาคุก็ได้ฆ่าประธานเทนกินแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยล่ะ นากุกิมก็ได้รับคำทำนายที่บอกลางร้าย นาโอกิหลังจากนั้นจะเว้นจอบกักไม่สิ พวกโทมาคุพวกไทโกมาคุก็ได้เข้าร่วมวงด้วยล่ะ เอาล่ะจะเป็นยังไงต่อไปนะ ผมขอดื่มด่ำความสนุกสนานต่อไปแล้วกัน เอาละครับผมหลังจากตอนที่แล้วจะตึกถล่มครับผม อุ้ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอาว่ะ ตึกมัน ตึกอนาคตนะผม ใช่ไหมผมเล่นงี้ถูกนะ ทุกคนจะตายไหมเนี่ย ไม่ตายเหลือตั้ง9คน อุ้ย การสั่นสะเทือนเมื่อกี้มันอะไรกันน่ะ เฮ้ยเมียไม่อยู่เฮ้ยผัวไม่อยู่แล้วเขาจับแม่งเลยโทษเอาเถอะเอาไปข้างนอกก็ไม่เกี่ยวกันแล้วนะ เอาละครับผม อุ้ย แรงมึงจะใช้ได้เนี่ยเฮ้ย ไงวะอ้าว Dead End ว่ะ Dead End โอ้โห Dead End นะผมตายหาหมดอะทะเลเหรอ What ไอ้แสดงว่าที่เราสู้กันทั้งหมดนี่แม่งอยู่ทะเลหมดเลยเหรออยู่ใต้ทะเลหมดเลยเหรอโอ้ ว่ะ ที่จริงเอาเพลงเต็มมาฟังก็ได้ไม่ดีกว่าว่าเดี๋ยวลิขสิทธิ์แดกนะครับผม โอเคครับขอกล้อง แต่ชอบใคร เออว่ะ ไม่เหมือนสะกดโอ้โหตัวอักษรแบบบิดมาว่ะ โอ้โหคุณครูเราอย่าให้คิดถึงว่ะคิดถึงพี่หมอด้วย โกซุนด้วยแม่งคิดถึงพี่หมอ เพื่ออะไรปกป้องอะไรอ่อนโยนตกโลกอะไรเช่นนี้นะผม จังไรด้วยลูกกระสุนนี้ทิ้งซะ ย้อนต่อไปไอ้โลกขาวดำอะไรสีหลายสีก็ตามได้มอเทพอานุนาเจอกูก็แล้วก็สู้นาลาใจเธอเอ็นเดอวอสซือโบเดนี่ดาจะได้ไม่โมเดดีดีชีเดแต่ชูดูเดดูดีดีมาได้สนามไม่เตะดีนะมันเสเส ผู้หรือรอด9 คน เหลือ9 คนเองวะใครบ้างวะ จำไม่ได้อ่ะ อาจจะมีคนที่ยังไม่โกงอ่ะมันเหลือ9 คนเดียวนะ พระเอกไอเอ๋ อ๋อโอเค รู้ละ เดดเอ็นครับผมแล้วมึงเซ็นเซอร์ทำไมเนี่ย มาครับ กับตอนที่ชื่อว่ายอมตาย ฉันยอมตายเพื่อเธอนะเอาว่ะแสดงว่ามีคนเอาภาคอนาคต8ค่ายซับเขียนผิดครับฮัลโหลภาคอนาคต8นะ ค่ายขันซับเขียนผิดครับผมตอน9นะผมค่ายซับเขียนผิดนะฮะแก้ด้วยนะครับมาถึงที่นี่แล้วคืออะไรอ่ะ ทิ้งทางออกนี้ไปได้มันจะดีจริงเหรอ ถ้าเกิดเป็นของจริงแล้วก็ นั่นน่ะเฟลไม่ผิดแน่เฟลแปลว่าปลอมนะผม เฟสนะผมเฟสนะผมเฟสหมายถึงของปลอมสินะ ก็จริงอยู่จะคิดว่าประตูนั้นคงพาทางออกข้างนอกได้อยู่นะ เพียงแต่ มันไม่สามารถออกไปข้างนอกได้หรอนั่นก็เพราะ มันใต้น้ำนั่นเองครับที่นี่คือใต้ทะเลนี่นะเฮ้ยใต้ทะเลเหรอ ครับผมใช่ ที่นี่ไม่ใช่ตึกข้างบนที่เรามาตอนแรกเลยนะ เป็นจุดเดียวที่อยู่ต่ำจุดเดียวกันที่อยู่ต่ำลงมา ตอนที่อยู่ห้องประชุมเราก็ถูกแก๊สทำให้หลับไป ระหว่างนั้นคงจะถูกเลื่อนเคลื่อนย้ายลงมาในห้องที่เหมือนกันอยู่ข้างล่างอะนะ อ๋อแสดงว่ามีห้องสองห้องเหมือนกันนะผมแต่ว่าจำนวนมากขนาดนี้อย่าพูดเรื่องบ้าๆนะ ก็การอำพรางเรื่องใหญ่โตอะทำง่ายได้นะ เพราะว่าบางคนคิดว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้อยู่ไงล่ะโอ้โห โอเคครับผมฉันเองตอนเดี๋ยวแรกก็สงสัยอยู่แล้วแหละ ตอนที่พวกเราตื่นขึ้นมา รอยบนประตูจากก่อนหน้านี้ควรจะไม่อยู่กลับหายไป แต่ว่าทำไมถึงต้องเคลื่อนย้ายด้วยล่ะ คงจะเพื่อปกป้องกันการขัดขวางเนาะ ถ้าเป็นแบบนั้น รองประธานก็ต้องเป็นผู้ต้องสงสัย คนที่เห็นตึกนี้มาตั้งแต่ตอนแรกก่อสร้างก็คือเขา ไม่มีทางที่มันรู้สึกตัวแน่ นะ แสดงว่าไอ้นี่มันรู้อยู่แล้วนะสถานการณ์นี้น่ะ ดูจะเกือบหนุนน้ำมันตั้งแต่แรกแล้วล่ะ อุ้ย ไอ้นี่ยังอยู่นะผม แต่ไม่เป็นหุ่นยนต์กูรู้สึกกูเริ่มไม่อวยมึงแล้วฮะโอ้โหน่ากลัวจะเป็นไรตา สู้ไหวปะเนี่ย เบนโมเป็นทำลายล้างห้องแอนิเมชันอ่ะอันนี้อัน เอมิลี่อะไรเนี่ยแหละจำไม่ได้ แต่โคตรโหดเลยถึงแม้จะเป็นหุ่นยนต์ก็เถอะ เขาสิ้นหวังทางหรู้สึกอย่างมาจากฉันโอ้ยแขนขาดว่ะเขารู้สึกแบบนี้นะ ฉันจะไม่ปล่อยให้ใครต้องไปเจออีกแล้วล่ะ ฉันน่ะ จะกำจัดความสิ้นหวังไง ตายเรียบร้อยครับผมคนนี้ ยังวะเฮ้ยเดี๋ยวนะ ข้างล่างนั่นมันอะไรวะ นั่นน่ะเหรอสมองของเจ้านี่อ่ะ ฉันไม่ได้ทำผิด โคตรโหดเลย ฉันน่ะ จะกลายเป็นความหวัง คีโบเห็นอะไรล่ะครับ ตายง่ายจังวะ ดูเหมือนว่าทางนั้นจะจัดการได้คนหนึ่งแล้วนะ เป็นไรเหรอไปกันเถอะ วัด ไม่ว่า จะต้องเสียสละอะไรก็ตาม เฮ้ยอย่าบอกนะ ไม่คิดว่าคุณมนุกตะจะเป็นตัวต้นเหตุก็ได้แบบนี้น่ะ ใช่ไม่ว่าอะไรก็เถอะตามหาพวกนาโอกิคุงนะผมนาเอกิอะไรเขาเหรอ ดูพึ่งพาไม่ได้สักเท่าไหร่เลยนะโอ้โหเอาพึ่งพาไม่ได้แล้วมันอยู่ถึงวันนี้ได้ไงวะ ดูเผินๆคงเห็นเป็นอย่างนั้นสินะ แต่ว่าถ้าเวลาจำเป็นแล้วไม่ว่าใครก็เทียบเขาไม่ติดหรอกนะ ไม่รักเมื่อไหร่ผมอวยไม่เมื่อไหร่คงคิดถึงเรื่องผู้พองและไม่ยอมแพ้ ต่อให้ต้องละทิ้งความต้องการของตนนะผมมา ถึงจะเป็นจุดที่น่าเป็นห่วงก็เถอะนะ แต่ฉันเชื่อในตัวเขาเป็นแบบนั้นน่ะแหมห่วงผัวนะทุย <laughs> ใช่ เมื่อตอนนั้นเองก็ด้วย ถ้าพอเข้าไปเขาอยู่ฉันถึง เฮ้ย เฮ้ย ไม่มีอะไรไม่มีอะไร หน้าแดงเลยนะมึงเอ้ยพระเอกเรา โอ้ยอะไรเดียแหละ <laughs> แม่งเอ้ย นั้นที่นี่ก็อยู่ใต้ทะเลนี่เอง แต่ว่าทำไมถึงทำขนาดนี้กันนะแล้วทำก็คงมุ่งหน้ามากันแล้วเรื่องนะ ถ้าคำนวณเวลาจากมาแล้วป่านนี้คงมาถึงแล้วนะ เอ๊ะ หรือว่า มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ถ้าใช่แล้วก็ อาจจะเป็นเพราะผมก็ได้นะทำไมกันล่ะ ก็ถูกบอกมาน่ะ ว่ามีใครสักคนต้องตายเพราะผมอะ ทำตัวอ่อนแอแบบนี้ ดูยากนะถูกรองประธานคาตาบอกมาอะไรงั้นเหรอ นั่นเหรอนะผมถึงตอนนี้ฉันคิดว่าตัวเองพอมีเรื่องที่ทำได้อยู่บ้างนะ แต่ว่า ผมอะ ก็พอมีอยู่ที่นี่แล้วได้พลังสิ้นดีเลย อย่างที่เมนุคาตะคงพูดนะเขาพูดกับผมอาจจะไม่มีกำลังเลยก็ได้ แต่ว่าฉันไม่คิดแบบนั้นหรอก เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาจริงเนี่ย พลังของคำพูดที่เธอเชื่อมั่นน่ะ จะกลายเป็นความเดี๋ยวไม่ถูกมือไปอยู่ตรงนั้นน่ะ <laughs> อย่างนั้นก็มีใช้คนหนึ่งนั่นแหละ Kiss me kiss me kiss การมองข้างหน้าเป็นข้อดีของเธอไม่ใช่เหรอ Kiss me ความหวังก็เหมือนกับโรคติดต่อน่ะ <laughs> ไม่แค่คนเดียวคงไม่พอก็ยังมีพวกเราอยู่ <laughs> หวานหวานข้างหลังของเธอ มีเขาสั่งอยู่นะ ไหนวะ แหมคุณข้างหลังบอกว่ากำลังจะบอกคิดมีนะผม โอเคสองคนนี้นะผม แผลหนักสุดๆเลยนั่นน่ะนะรีบปฐมบาลก่อนกันไหม โมโนคาตะ โมโนคาตะวะ อะไร ปะ คิดว่าคิมุระถูกบุกรุกจากการแล้วนะ แล้วก็เจ้าโซโยกับ วัด นิ่งว่ะ แล้วก็คิซากุระก็ตายแล้ว เทนกันก็ด้วย ประธานด้วยเหรอ เอ้ย บอกงี้ก็จบไปดิ งั้นเหรอ แต่ว่า นี่อาจจะเป็นโอกาสอันดีในการฟื้นฟูรากฐานอนาคตก็ได้นะ ในที่สุดก็มาถึงแล้วนะ จากนี้ไปก็เป็นยุคของนายแล้วนะ นายเป็นประธานแล้วล่ะ ไม่มีตัวแปลกเข้าขวางแล้วล่ะ สามารถทำให้ความคิดและอุดมคติของนายเป็นจริงขึ้นมาได้นะ รากฐานอนาคต ไม่สิโลกนี้อาจจะดีขึ้น เราจะช่วยนายด้วยนะ โลกเหรอมุ้ย นี่ สกากุระ กับนายอ่ะ ตั้งแต่สมัยเรียนก็อยู่ด้วยกันมาตลอดเลยสินะ ในตอนนั้นดีจริงๆเลย ที่มีนายอยู่ที่มียูกิโซเมะอยู่เฮ้ยอย่าพูดดิอย่าพูดถึงหมอดิเอ้ยอย่าพูดถึงครูดิพวกเรามุ่งหน้าไปข้างหน้าตอนดูกิก็ดีแล้วแท้ๆนะ วัดคิดอะไรวะแล้วพี่ที่พึ่งพาได้ก็มีอยู่นะ เห็นเทนกันช่วยนำทางให้ฉัน ฉันเชื่อว่าโลกนี้ต้องเปลี่ยนไปจะต้องสามารถเปลี่ยนแปลงได้แน่ อนุมติในตอนนั้น ยังคงอยู่ในตัวฉัน ไอคนนี้เริ่มไม่ไว้ใจนะผมฉันเองก็เชื่อในอนุคติของนายนะ ฉันคิดว่าการคอยสนับสนุนนายมาตลอด คือหน้าที่ของฉันหน้าที่นะผมคือหน้าที่ น่าสินะซากากุระ เพราะมีนายอยู่ด้วย ถึงมาได้ขนาดนี้นะครูด้วยใช่ไหมเมเราละ ครูมนุคตะ มีเรื่องก็ต้องบอกนายให้ได้อยู่นะ อะไรอ่ะ ที่จริงแล้วฉันอะพอเถอะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย What เฮ้ย เอาทำไมอ่ะ เฮ้ย What เฮ้ยทำไม เอ้าทำไมอ่ะ ทำไมกันล่ะ เหตุผลน่ะ คงจะรู้อยู่แล้วสินะ อะไรวะ What ตายอีกหนึ่งครับ เหลือ8คนครับผมตอนนี้เหลือ8คนแล้ว เป็นไรวะ ข้าฉันน่าต้องฆ่าเขาจะได้นะ เจ้าความสิ้นหวัง What อ๋อ โอเคครับ ประธานเทนกัน เดี๋ยวนะ บอก เดี๋ยวขออ่านก่อน ถูกเหยียบเงา แบกมือซ้ายคนนี้ ถูกกระแทกด้วยหมัดหรือลูกเตะนะผม ถูกผลักติด อ๋อ ประธานเทนกันนะ เห็นบนมอนิเตอร์แล้วล่ะ ตอนที่ถูกแข่งขันตายอ่ะ ถูกเก่งตันทิ้งข้อความเอาไว้น่ะ เขาฝากความหวังของโลกด้วยนะ ความหวังของโลกอ่ะ ผมน่ะ ไม่ อ้าวแล้วนี่อ่ะ แต่ตรงมันใหญ่ใช้ได้เลยนะ คนแบบนั้นน่ะนั่งยนต์แล้วล่ะว่าต้องตายโอเค เอาเว้ยไอ้นี่มันเห็นว่ะ ไอ้นี่เห็นว่ะ ไอ้ดีมันเห็นว่า โอ้กองแช่งกูยังอยู่นะผมคงรู้เหตุผลนะ สุดท้ายแล้วทุกคนก็ทรยศกัน ซากากุระก็ถูกทรยศแล้วก็ถูกฆ่า บ้าจริงๆนะ เรือกะไม่ได้ทำผิดนะ มึงอะทำผิดนี่ไง ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วสินะ ไม่มีใครสังเกตเห็นประตูนี้แน่อ๋อนี่มันตอนที่4ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดมีว่ามีล่ะไม่ต้องมีอะไรต้องกลัวไป ติดตั้งกับดักไว้ตั้งเยอะแล้วนี่ล่ะ เยอะจัง อย่าทรยศกันนะ อย่าพูดเรื่องแย่ๆสิ ฉันไม่มีทางทำเรื่องแบบนั้นหรอกนะ สำหรับฉัน เธอเป็นสิ่งสำคัญยิ่งกว่าตัวเองซะอีก คู่จิ้นกันแหละโอเค รู้แล้วล่ะ โยจังไม่มีทางที่จะรู้กาเราเหรอ <laughs> แต่ว่า กลัวนะ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยลูกอมว่ะ อ้าวจบเลยทรยศกันแล้วครับผม ไม่อยากให้ทรยศ เพราะงั้น ก่อนที่จะถูกทรยศ รุนกาจะทรยศเองอ้าว จบเลย ในหัวก็รู้อยู่แล้วนะแต่ว่า เฮ้ย จบครั้งสุดท้ายครับผม นั่นน่ะ ไม่ใช่การทรยศหรอก เข้าใจแล้วล่ะ ดีแล้วล่ะยูรุกะ รักนะโอ้โหเฮ้ยกูรักมึงขึ้นมาเลยอ่ะไอ้ลูกะพ่อตาย <laughs> กูรักมึงขึ้นมาเลยอ่ะโอ้โหพระเอกเรา เฮ้ยกูรักมึงเลยอ่ะเฮ้ย ถึงแม้จะโดนทรยศแต่ก็ยังรักอยู่โอ้โห เฮ้ยกูรักมึงว่ะ <laughs> กูรักไอ้คนเมื่อกี้อ่ะชื่ออะไรวะ เฮ้ยกูรักมึงว่ะ เฮ้ยกูรักมึงแล้วเฮ้ยกูรักมึงกูขอโทษที่กูแช่งมึงกูขอโทษกูแช่งลูกาแทน <laughs> แช่งก็หยุดตั้งแต่ตอนที่มันตายแล้วฮะ ที่กูขอโทษมึง ไม่รู้ โอ้มึงรักขนาดนี้นะสุดยอดจริงลูกาจะมีชีวิตอยู่ต่อให้โยจังไม่อยู่ ก็ไม่เหงาเลยอย่างนี้จริงนี่แล้วมึงตายไซสัตว์ <laughs> ถ้ามีชีวิตหรือก็ แค่เพื่อนจะหาอีกเท่าไหร่ก็ได้นี่ ใช่แล้วล่ะ ลูลูกะจะไม่ตายหรอก ไม่มีทาง ไม่มีทางตายเด็ดขาด ต่อให้โตคนเดียว ก็จะมีชีวิตรอดไปให้ได้ ว้า ยังไงวะ อุ้ยเงียบยังครับผม เอาวะ ดีละท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะ สุดยอดเลยนะ เอาโทษที หัวที่คุณสักการะก้างขึ้นแบบนี้ก็คงเพราะผมสินะ อีกเดี๋ยวก็ทำลิมิตแล้วนะ ประตูก็ล็อกเรียบร้อย การป้องกันทำเสร็จแล้วล่ะ ถึงแบบนั้น ถึงจะวางใจไม่ได้หรอกนะ เอาสิล่ะ ผู้บุกรุกควบคุมตึกนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ แค่กุญแจเปลี่ยนเปิดประตูคงจะมีอยู่แล้วนะ วางใจไม่ได้ก็แปลว่า นี่ นาโอกิคุง ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้น ก็อย่ายอมแพ้กับความหวังไปอันขาดนะ ฉันจะอยู่ข้างเธอเสมอ อ้าวห่วงผัวทุยนะผมโทษ ตอนนี้สี่คนนี้ใครจะมีพิรุธที่สุดนะผม พวกเราไม่มีทางแพ้แน่นอน จะไม่แพ้เด็ดขาด เอาว่ะ ไปแล้วหนึ่งสอง ไอ้นี่เปล่าวะ เฮ้ยใครว่ามีพิรุธอะสี่คนเนี้ย เฮ้ย ยิ้มว่ะ เฮ้ย เอาจริงนี่ มาครับมารอต่อนะครับมันจะมีใครตายไหม อุ้ยนั่นไงครับ ใครเอ่ยผมรู้แล้วลูกาได้เองครับกางเกงอย่างงี้ฮะ เฮ้ย เดี๋ยวนะทำไมตายอย่างงี้แล้ว ใครฆ่าล่ะ ไอตาเดียวก็ไม่ใช่ มันเหลือแค่ ใครวะ เฮ้ยมันเหลือ9 8 7 8 7ตอนนี้7 6 5 4 3 2แล้วอีกคนหนึ่งใครอ่ะอีกคนหนึ่งใครอ่ะไอ้นู่นเหรอ ใครวะไอ้คนหนึ่งไอ้นู่นอ่ะไอ้ทำลายดวงนะ แล้วใครวะ เฮ้ย เฮ้ยไอ้นี่นิ่งว่ะ คุณคิริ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 นิ่งว่ะเฮ้ย อย่าบอกนะอีจีโค้ดเหรอ ชัดเลย ไอ้สัตว์ สิ่งห้ามทำ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเขาสังเกตที่หลังฮะอ้าวผ่านลิมิตครั้งที่4โดยนากิมาโตยังมีชีวิตอยู่อ้าวจบเลย เอาว่ะ ห้ามถึงพันลิมิตครั้งที่4นะผมครั้งนี้ครั้งที่4คือนาโอกิยังมีชีวิตรอดอยู่ก็คือไอ้นี่ตายคิริคิริตายนะผม แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย ข่วย สอง หลับครั้งที่สามนี่ครั้งที่สี่ครับผม แม่งเอ้ย โอ้ย ทำไมอะ ทำไมถึงไม่ยอมบอกกันเลยล่ะ แม่งเอ้ยคิริกิริกูไปคนละนางเอกคิริกิริ เคียวโกะนะผมคิริกิริเคียวโกะนะผม แม่งเอ้ยโกหกใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวเอาถุงกูตกใจ เงากิมาโคโตะ ถึงเวลา รู้สิ่งที่ห้ามคำของคิริกิริเคียวโกะแล้วสินะ ไอ้นี่มันรู้นะตอนนี้ก็คงเข้าใจเลยใช่ไหม ว่าคำพูดซอยลูของนายอ่ะ มันไร้ความหมายขนาดไหนล่ะ ตอนนี้เหลือ9 8 7 6เหลืออีกประมาณ6คนนะ1 2 3 4 5เฮ้ย โอเคครับได้เวลามาตัดสินกันแล้ว เอาวะ แม่งเอ้ยนางเอกกูไปแล้วอะดิ ไม่ว่าเกิดอะไรเกิดขึ้น ก็อย่ายอมแพ้กับความหวังเป็นอันขาดอะ แม่งเอ้ยห่วย เอาไงพระเอก อย่ายอมแพ้ เดี๋ยวนะ เปิดเสียงต่อโอเคปิดเสียงเท่าที่ผมสังเกตอะตอนนี้พระเอก1 2 1ตอนนี้ตายไป3หรือ6 1คน2คน3คน4คน5คนทำนาย วัน อีกคนหนึ่งใครอ่ะ เพราะตอนนี้8 7 6เหลือ6คนเหลือรอดตอนนี้เห็นล่าสุดก็มี3 4ไอ้ทำนายดวง5รับด้วยนะผมแล้วใครอ่ะอีกคนหนึ่งแว่นไม่ใช่หรอแว่นไม่ใช่แว่นไม่ใช่ใครวะ ใครอีกคนน่ะ แสดงว่าต้องมีใครอีกคนแสดงว่า อีกตอนนั้นมี15ใช่ไหมตายตอนนี้เหลือประมาณ ก็ไอตอนไอคนที่ตายทั้งหมดอ่ะต้องมีใครคนหนึ่งที่ยังไม่ตายเชื่อผมว่าต้องมีใครคนหนึ่งที่ยังไม่ตาย ไม่นั้นก็ไม่เหลือแค่6คนละ เหลือแค่6คนแสดงว่าต้องมีคนคนหนึ่งยังไม่ตายนะผมเชื่อผมนะแต่ตอนนี้ขอดูก่อนเมื่อกี้เห็นขวดยาตกนะฮะ เดี๋ยวนะขอดูตรงนี้แป๊บนึงฮะ นี่ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว ผมเห็น ผมเห็นผมเห็นผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว ผมเห็นว่าผมเห็นว่า แต่นมโตมาเลยนะผมเห็นนะเมื่อกี้ผมเห็นเมื่อกี้ผมเห็นขวดยา เนี่ย ผมเห็นขวดยา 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 มีประเด็นครับมันมี something ครับผมเห็นขวดยาครับ something boy something มันมี something หรือเปล่ามันมี something หรือเปล่าเห็นขวดยาตกอยู่ตรงนี้พี่หมอแล้วปะวะ <laughs> ไม่รู้อะใคร เอ่ยมีขวดยาตรงนี้นะผมแต่เราสรุปไม่ได้ต้องรอตอนหน้านะผมว่า คิริกิรินะเคียวโกะคิริกิริเคียวโกะเราจะตายจริงนะเปล่าตายจริงหรือเปล่านะผมต้องรอตอนหน้านะผมโอเคตอนนี้ก็โตแล้วกับพบใหม่พันหน้าครับบ๊ายบายทุกคนมา มีอะไรเห็นครับ มาตอนหน้าเซซุโบเห็นเรามาเจอกันครับผมไป